ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ เลือกของใส่บาตรตามวันเกิด เพิ่มโชคเป็นมงคลให้กับชีวิต ท่านผู้ฟังครับ พวกเรา ชาวไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เพราะว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของเรา สำหรับวิถีชาวพุทธนะครับ เราจะนิยมใส่บาตรกันในตอนเช้าเป็นประจำทุกวัน เวลาตื่นเช้าเข้าวัดไปใส่บาตร ฟังเทศน์ ฟังธรรม เห็นผู้คนหนุ่มสาว ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก มาใส่บาตรกันเป็นคู่ เป็นครอบครัว ทำให้รู้สึกเปี่ยมสุข รู้สึกสบายใจ และก็ดีใจที่เกิดเป็นคนไทยครับ เกิดเป็นชาวพุทธ เห็นคนไทยทำบุญเข้าวัด ตักบาตรกันมากมาย โดยเฉพาะ คนรุ่นใหม่ หนุ่มสาว ทำให้รู้สึกว่า ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราจะเป็นอย่างไรนั้น หรือมีเรื่องร้ายๆ แค่ไหน คนไทยก็จะเข้าวัดทำบุญกันมากมาย เพื่อทำให้จิตใจสงบ และ มีสติมากขึ้น เห็นแล้วรู้สึกปลื้มปิติ เป็นความสวยงามของวิถีคนไทยอย่างแท้จริงครับ เมื่อพูดถึงการใส่บาตรแล้ว ทุกคนจะเชื่อไหมครับว่า อาหารคาวหวาน หรือข้าวของที่ใส่บาตรนั้น ทำสังฆทานให้กับพระสงฆ์นั้น สามารถนำบุญ นำกุศล ส่งต่อให้เราประสบพบเจอกับโชคลาภ วาสนา และความสุขสำเร็จในชีวิตได้นะครับ ถ้าเราใส่อาหารคาวหวาน และของที่เป็นมงคลถูกโฉลกกับวันเกิดของเราแล้ว อาหารคาวหวานและเครื่องของใช้ต่างๆที่เราเตรียมไปใส่บาตรนั้น ที่เหมาะสมกับวันเกิดของเรามีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ อาหารคาวหวานที่เหมาะสมกับการใส่บาตรคืออาหารประเภทไข่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ลูกเขย หรือไข่พะโล้ แกงกะทิ และขนมที่ทำจากกะทิต่างๆ เช่น ไข่หวานมะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก้ว ขนมใส่กะทิ เครื่องดื่มสมุนไพร เช่น น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะพร้าว หรือน้ำขิงเป็นต้นนะครับ หากต้องการถวายของใช้ หรือทำสังฆทาน ควรเลือกถวายหลอดไฟ ไฟฉาย ธูปเทียน อุปกรณ์แสงสว่าง แว่นตา หมากพลู เพราะสามารถช่วยเพิ่มพลังและแสงสว่างให้กับชีวิต และลดความใจร้อนลงได้อีกด้วยนะครับ ส่วนการทำทานแนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงตามวัด ทำทานแก่คนตาบอด โรงพยาบาลโรคตามูลนิธิคนตาบอด โรงพยาบาลโรคหัวใจ มูลนิธิโรคหัวใจ เพื่อเพิ่มพลังให้กับชีวิต ความใจร้อนของคุณจะลดน้อยลงนะครับ พยายามบำเพ็ญประโยชน์ มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่น และสังคม จะทำให้ชีวิตในปีนี้ของคุณมีแต่ความร่มเย็น ร่มรื่น และประสบสุขความสำเร็จตลอดปีนะครับ คนเกิดวันจันทร์ สำหรับบุคคลที่เกิดวันจันทร์นะครับ อาหารที่ควรนำไปใส่บาตรคืออาหารประเภทสัตว์ปีก สัตว์น้ำ เนื้อไก่ ข้าวมันไก่ ไก่ย่าง ไก่ผัดพริกขิง ไก่ทอด แกงเผ็ดไก่ แกงเผ็ดเป็ดย่าง ข้าวผัดปู ปูผัดผงกะหรี่ ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย เต้าหู้ทอด แกงจืดเต้าหู้ปลาสลิด เครื่องดื่มหรือของหวาน ควรเลือกน้ำเต้าหู้ นมถั่วเหลือง น้ำอ้อย โดนัท นมสด นมกล่อง เผือก มัน ลางสาด และขนมเปี๊ยะนะครับ หากต้องการถวายของใช้สำหรับพระสงฆ์ แนะนำให้เลือกแก้วน้ำ แจกัน ของโปร่งๆใสๆ หรือของที่เป็นคู่ๆไปถวาย จะทำให้เราสดชื่น สดใส และช่วยลดความวิตกกังวลของเราได้ และหากต้องการทำทานนะครับ ควรทำกับมูลนิธิช่วยเหลือสตรี ในปีนี้นอกจากการใส่บาตร ทำบุญทำทานแล้ว ควรทำจิตใจให้สดชื่น แจ่มใสอยู่เสมอ อย่าวิตกกังวลเกิดเหตุ เน้นให้ความช่วยเหลือสตรี เช่น ลุกให้สตรีนั่งบนรถไฟฟ้า ช่วยหิ้วของหนัก หรือช่วยพยุงลุกนั่งก็เป็นการดี สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ อาหารที่เหมาะในการใส่บาตรของคนที่เกิดวันอังคารนั้น ควรเน้นที่อาหารประเภทเส้นต่างๆและปลาชนิดต่างๆเช่น ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน วุ้นเส้น บะหมี่ ปลาช่อนตากแห้งทอด หรือ ปลากระพงผัดขึ้นช่าย ในส่วนของหวานนะครับแนะนำให้เลือกฝอยทอง ซ่าลิม รอดช่อง ผลไม้ต่างๆเช่น ทุเรียน ระกำ หรือขนุนเป็นต้นนะครับ หากต้องการถวายสิ่งของหรือถวายสังฆทาน แนะนำให้ใส่เครื่องประเภทเหล็ก กรรไกร แปรงสีฟัน ยาสีฟัน พัดลม หรือกรรไกรตัดเล็บ ควรทำทานกับผู้พิการทางปาก ปากแหว่งเพดานโหว่ ผู้ป่วยโรคลมชัก หากคุณทำบุญทำทานด้วยอาหารข้าวหวานและข้าวของเหล่านี้ ปีนี้ทั้งปีคุณจะมีจิตใจที่สดชื่น สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กระฉับกระเฉงว่องไว อารมณ์ที่เคยร้อนจะลดลง และทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับ สำหรับบุคคลที่เกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น ควรใส่บาตรด้วยอาหารประเภทเนื้อหมู เช่น แกงเขียวหวานหมู หมูหวาน หมูปิ้ง หมูทอด ผัดพริกหมู หรือคะน้าหมูกรอบน้ำมันหอย ส่วนของหวานนะครับ ผลไม้ที่แนะนำให้เลือกขนมเปียกปูนเขียว น้ำฝรั่ง ชมพู่เขียว องุ่นเขียว มะม่วงเขียวเสวย หรือฝรั่ง เลือกทำทานกับคนพิการทางหู โรงพยาบาลโรคสมอง โรงเรียนสอนคนหูหนวก จะทำให้ปีนี้ทั้งปี จิตใจของคุณจะเต็มไปด้วยความหนักแน่น มั่นคง มีความมั่นใจในตนเอง ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แนะนำให้คุณใส่บาตรด้วยอาหารประเภทของหมักดอง ผักกาดผัดดอง อาหารกระป๋อง แกงใบยอ หมูยอ แหนม ไข่เยี่ยวม้า ห่อหมก ขนมหวาน หรือผลไม้ควรใส่ข้าวหมาก ขนมเปียกปูนดำ เฉาก๊วย ข้าวเหนียวดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผลไม้หัวโตๆเช่น ทุเรียน หรือสับปะรด เป็นต้นนะครับ หากต้องการถวายของใช้ให้พระสงฆ์หรือทำสังฆทาน เลือกของใช้ให้ ใช้ประเภทพัดลม เทปธรรมะ ยาแก้โรคลมชัก ยาหอม พร้อมทำทานกับมูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับยาเสพติด จะช่วยให้ปีนี้มีคนที่เกิดวันพุธ กลางคืนที่มีอุปนิสัยค่อนข้างเหลวไหล ไม่คงเส้นคงวา ดื่มหนัก สูบหนัก ติดการพนัน จะกลับมาทุเลาอาการติดอบายมุข ชีวิตจะสะอาดและค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คนเกิดวันพฤหัส สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นนะครับ อาหารคาวหวานที่คุณเลือกซื้อ หรือเลือกทำเพื่อใส่บาตร คือ พืชผักต่างๆ ประเภทเถา เช่น ผัดบวบ แกงเลียง ผัดเต้าหู้ ผัดฟัก น้ำเต้าหู้ น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรต่างๆ น้ำว่านหางจระเข้ ผลไม้ เช่น แตงโม แตงไทย ส้ม หรือสาลี่เป็นต้นนะครับ หากต้องการถวายของให้พระสงฆ์หรือเลือกทำสังฆทาน ทำบุญกับวัดด้วยสบง จีวร หนังสือธรรมะ ตู้ยา หรือโต๊ะหมู่บูชา ทำทานกับโรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคข้าวสาร เสื้อผ้า ผ้าห่มกันหนาว จะทำให้จิตใจสงบ รู้ทันคน สิ่งเลวร้ายหรือคนพาล ไม่มากกล้ำกลาย มีความสุขสงบตลอดทั้งปีนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั้น การใส่บาตรเน้นของที่มีความหอมต่างๆ เช่น ข้าวปากหม้อ ข้าวหอมมะลิ ยำใส่หอมใหญ่ ข้าวเจียวหอมใหญ่ ผักกาดหอม และของหวานจำพวก เค้กกล้วยหอม น้ำมะพร้าวน้ำหอม น้ำเก๊กฮวย หรือไอศกรีมผลไม้ที่มีกลิ่นหอม ผลไม้ต่างๆ เช่นกล้วยหอมเป็นต้นนะครับ เลือกถวายสังฆทาน ถวายของพระสงฆ์ หรือถวายวัดด้วยของใช้ประเภทนาฬิกา โต๊ะรับแขก ดอกไม้ที่สวยและหอม ระฆังหรือย่าม ทำทานกับเด็กด้อยโอกาส บริจาคเงินหรือเสื้อผ้า หรือของใช้เพื่อการศึกษา จะทำให้ปีนี้ทั้งปีคุณจะมีแต่ความสดชื่น แจ่มใส มีคนรักใคร่สนับสนุน ทำในสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ เลือกอาหารประเภท ของหวานที่ดีต่อสุขภาพ เช่น แกงจืดมะระยัดไส้ แกงส้มมะรุม แกงเลียง สะเดาน้ำปลาหวาน น้ำพริกปลาทูมะเขือยาว เครื่องดื่ม ผลไม้และของหวานประเภทลูกตาลเชื่อม ขนมหม้อแกง ชา กาแฟ หรือโอเลี้ยงนะครับ ควรทำบุญลงศพ กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำ ถวายร่ม หรือการให้ชำระหนี้สงฆ์ ทำทานกับโรงพยาบาลโรคจิต โรงพยาบาลโรคประสาท ปีนี้ความเครียดที่คุณมีอยู่จะมลายหายไป จิตใจจะแจ่มใสขึ้น คิดสิ่งไหน ทำสิ่งใด ก็ล้วนแต่ปราศจากอุปสรรคทั้งสิ้นนะครับ ได้รับทราบกันแล้วนะครับว่า อาหารคาวหวานหรือของใช้ประเภทไหนเป็นมงคลสำหรับการใส่บาตรในวันเกิดของคุณ อย่างน้อยที่สุดก็สามารถช่วยเป็นกลไกให้คุณเลือกซื้อหรือทำอาหารประเภทใส่บาตรได้ตรง ไม่ต้องปวดหัวว่าจะทำอะไรดี ทำอะไรจะตรงกับวันเกิดของเราหรือเปล่า สามารถเข้ามาดูเข้ามาฟังได้นะครับ การใส่บาตรช่วยเติมเต็มความสุขให้กับเราทุกครั้งที่เราใส่บาตร ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ใส่บาตรให้พ่อแม่พี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวร เทพยดา นางฟ้าที่ปกป้องคอยคุ้มครองเรา การใส่บาตรก็ช่วยทำให้เราจิตใจสุขสงบ ได้บุญกุศล อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน ชาวพุทธทุกท่าน ให้มาใส่บาตรทำบุญกันทุกวันนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน ธรรมะสวัสดีครับ